ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tichaky Diary นะครับ วันนี้เราจะมาใช้ Portainer จัดการ Container กันนะครับ ยังไงก็รับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลย วันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Portainer กันนะครับ โดยที่อันนี้เป็นรายละเอียด ซึ่งเป็นบล็อกที่ผมเขียนไว้นะครับ เพิ่งเขียนเสร็จแล้ว แล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่นี่เลยนะครับ โดยที่อันนี้เป็นรายละเอียดของสำหรับใครที่ไม่เคยรู้เรื่องว่า Docker คืออะไรหรืออะไรเงี้ย สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ โดยที่มีทั้ง YouTube แล้วก็มีทั้งบทความเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาได้เยอะเลย <laughs> นะครับแต่ที่วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัว Portainer นะครับ เป็นเว็บ ซึ่งตัว Portainer นั้นก็คือเป็นตัวเว็บ UI ตัวหนึ่งที่ใช้จัดการ Container แต่พอพูดถึง Container นะครับ มันก็จะมีหลายตัวด้วยมีหลายตัวด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Docker หรือว่าตัว Docker Swarm นะครับ หรือว่าตัว Kube นะครับ โดยที่มันจัดการอะไรได้บ้างล่ะ ก็คือตัว Portainer เนี่ย มันสามารถจัดการพวกสร้าง Container ลบ Container สามารถรีโมทได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยใช้สำหรับการสร้าง Container ได้ การรีโมทควบคุมได้อะไรเงี้ย การเพิ่ม registry เข้าไปสำหรับการควบคุมก็ได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตัว registry เนี่ยไม่ ผมหมายถึงว่าเอาตัว Docker Hub สมมุติว่าเอาตัว image เข้าไปไว้ตัว Docker Hub ส่วนตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการโหลดตัว Docker Hub นะมาไว้ที่เครื่องเรา แต่ว่าทำแค่จัดการเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เอาตัว repository ของ Docker Hub มาใช้บนตัวเครื่องของ Portainer นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับ แล้วก็มันสามารถเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้มากกว่าตัว Docker Desktop นะครับ โดยที่ตัวนี้ผมบอกว่ามันสามารถเห็น Network ของ Container ตัวนั้นได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่เราสามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็น powerful container จัดการอะไรเงี้ย management การจัดการเนี่ยสามารถ deploy ได้จัดการได้ต่างๆเนี่ยลองเข้ามาดูที่เว็บนี้ได้นะครับ นี่ตามนี้เลยโอเคครับ ตามนี้เลยลองเข้ามาดูได้นะเนี่ยครับก็ตามนี้เลยนะครับ โดยที่ตัว Portainer เนี่ยมันจะมีด้วยกัน 2 เวอร์ชันนะครับเนี่ยครับอันนี้ผมเขียนไว้แล้ว ก็คือมีเป็นเวอร์ชัน Enterprise กับเวอร์ชัน Community ซึ่งตัว Community อ่ะใช้งานได้ฟรีเลย แล้วก็ถ้าใช้แบบก็คือใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว Business ก็คือใช้สำหรับองค์กรอะไรเงี้ยครับ แต่ Community เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีข้อจำกัดว่าถ้าใช้เพื่อการพาณิชย์เนี่ยมันต้องทำอะไรเพิ่มหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันชื่อ Community Edition เนี่ยก็จะใช้เพื่อการสื่อสารการศึกษาได้หรือว่าใช้เป็น individual ก็คือใช้ส่วนตัวได้อะไรเงี้ยครับมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เราลองเข้ามาใช้ได้เลย ส่วนข้อแตกต่างระหว่าง 2 ตัวเนี้ย มันจะแตกต่างกันเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็เรื่องของการ support นะครับฟีเจอร์คือว่าตัว Business ก็คือจะมีมากกว่า ส่วนตัว Community ก็มีน้อยกว่า แต่ มันก็มีเท่าที่จำเป็นแล้วนะครับอะไรเงี้ยส่วนการ support ก็คือถ้ารู้สึกถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะมีการ support โดยที่เราต้องเข้าไปอ่าน forum หรือว่า อาจต้องใช้เวลาในการ support อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นตัว Business เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีแบบฝ่ายรับ support โดยตรงอยู่แล้วอะไรเงี้ย ส่วนข้อแตกต่างที่นอกเหนือจากที่ผมพูดนะสามารถดูได้ที่นี่เลยนะครับเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้แล้ว นะครับเนี่ยผมทิ้งลิงก์ให้คลิกในบล็อกแล้วสามารถเข้ามาอ่านกันได้แล้วนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะพูด ถึงเรื่อง 3 หัวข้อหลักๆแล้วกันนะครับ โดยที่จะพูดถึงเรื่องของการติดตั้งตัว Portainer Community Edition นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการรีโมทควบคุม Container บนเครื่องเรา ซึ่งผมบอกข้างต้นไว้แล้วว่าตัว Portainer มันสามารถควบคุมตัว Docker ปลายทางได้นะครับ โดยที่แต่วันนี้ผมจะมาควบคุมบนเครื่องเราให้ดูก่อน มันจะใช้แทนตัว Docker Desktop ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเป็นตัวจัดการ Docker Hub บน Portainer อีกทีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยที่ผมจะพูดถึงหัวข้อแรกก่อนนะ โดยที่จะพูดถึงเรื่องของการติดตั้งก่อน เรื่องของการติดตั้งนั้นมันทำได้หลายวิธีมากนะครับ โดยที่มันจะแบ่งออกเป็นเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูเลยแล้วกัน เนี่ยการติดตั้งเนี่ยมันจะติดตั้งได้หลายแบบ โดยที่ผมขอเข้ามาดูก่อนเนี่ยครับ มันจะแบ่งเป็นหัวข้อเลย ระหว่างตัว Docker Standalone ก็คือ Docker ที่ใช้บนโน้ตบุ๊กบนเครื่องทั่วไปเนี่ย เราจะใช้เป็นแบบ Docker Standalone นะครับ ส่วน Docker Swarm ก็คือถ้าเราศึกษาเรื่อง Docker Swarm เราก็อาจจะต้องมาใช้ตัวนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้ Kube ก็ต้องมาลงตัวนี้นะครับ โดยที่วันนี้ผมจะใช้เป็นตัว Docker Standalone นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย ตัวนี้มันจะแบ่งเป็น 3 ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่ ถ้าใครใช้ Mac ผมก็แนะนำเอ้ย มันไม่เชิงว่าต้องแนะนำมันต้องใช้ตัว Linux นะครับ โดยที่ตัวนี้ก็เป็นของ WSL แล้วก็เป็นของ Windows อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ซึ่งผมอ่ะจะลงด้วย Docker เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าใครใช้ Windows หรือว่าใครใช้ตัว อะไรก็ตามแต่มันน่าจะลงได้อยู่แล้วนะแต่ต้องมี Docker ก่อนนะเนี่ยครับ อันนี้เป็นวิธีการติดตั้งนะครับ โดยที่อันเนี้ยเขาบอกว่าให้สร้าง volume ก่อนอะไรเงี้ย เราสามารถดูการติดตั้งได้ที่นี่เลย หรือว่า อ่ะเริ่มต้นเลยคือว่าถ้าเราไม่สร้าง volume เราก็ copy ไปวางได้เลยนะครับ อันเนี้ยผมทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โดยที่อ่ะ นี่ copy มาเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดู Docker Desktop ก่อนนะฮะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรเลย มี image เท่านั้น ซึ่ง image เนี่ยโหลดมาเก็บไว้จะได้ไม่เสียเวลานะครับ 200 เมกนะครับ โดยที่ volume ไม่ volume เดี๋ยวผมขอลบทิ้งก่อนนะครับ ผม test เสร็จสดสดสดร้อนๆเลย มาดูการ enter นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่สร้าง volume ตรงนี้มันจะไม่ได้ชื่อนี้เฉยๆนะครับ เนี่ยเราก็ไปดู volume อ่ะมันได้โอเค เนี่ยมันสร้าง volume ให้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของตรงนี้ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อน เราจะสร้างคือนี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูคำสั่งก่อนละกัน โดยที่ ดูแบบไหนได้ง่าย ๆ นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นการลงแบบ Docker Run ธรรมดานะครับ โดยที่เนี่ยครับมันจะแบ่งเป็น Business กับตัว Community นะครับ โดยที่ผมทำเป็นตัว Potential ที่เป็นตัว Docker Compose ให้แล้ว ตัว Portainer นะครับ เนี่ยครับ เรามาดูในนี้ง่ายกว่านะครับ โดยที่ขั้นแรกอะเราจะต้องสร้าง volume ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ map volume เข้ากับตัวนี้ ซึ่งอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะ เราจะไม่ map volume ก็ได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่เชิงว่า map ไม่ map volume ก็ได้ เราต้อง map volume โดยที่เราจะเอาตัว Data ข้อมูลข้างในออกมาไว้ข้างนอกนะครับ โดยที่เราจะสามารถดูได้อ่ะเดี๋ยวผมไปดูกันก่อนเลยละกัน เดี๋ยว อาจจะมึนๆหน่อยนะ ผมสลับไปมาเนี่ยครับอ่ะ เรามาดูตัวข้อมูลนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของข้อมูลที่เรา sync มา จากข้างในนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ cert นะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถใส่ cert เข้าไปได้นะ ว่าเราจะได้เป็น SSL SSL ก็คือเป็น HTTPS นะครับ แล้วก็เรื่องของ Compose อันนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็มีเป็นเรื่องของพวก ค่า key เรื่องของฐานข้อมูลที่ตัว potential เขาใช้ เอ้ย Portainer เขาใช้นะครับ เออผมก็เรียกผิดเรียกเป็น potential มันเรียกว่า Portainer นะครับ Portainer โอเค เรามาดูตัวนี้ต่อเลย ซึ่งถ้าเราอ่ะ จะไม่ใช้ volume ก็ได้นะ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น data เนี่ยอันนี้ผมทำให้ดูแบบ เคยลองทำก็คือว่า เราทำ map เป็น data อย่างเงี้ยครับ dot slash data อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมาใช้โฟลเดอร์นี้แทน แต่ว่าโฟลเดอร์เนี้ยต้องว่างเปล่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวเคยพูดไปแล้วคือมันจะเอาข้างในเนี้ยไปแทนที่ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งทำไมบางทีผมใช้แบบนี้ เพราะว่าถ้าสมมติเราเอาขึ้น Server อย่างเงี้ย ผมต้องการให้ตัวโปรเจกต์เนี้ยมันอยู่บนเครื่องเรานะครับ ผมก็จะ clone โปรเจกต์เนี้ยไป เอา Data เนี้ยมันเหมือนเราจะได้อัปเดตพวก cert พวกนี้ง่าย ๆนะครับ cert พวกนี้SSL อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ทำ SSL ให้ดูแล้วกันบน Server จริง แต่อันนี้เรามาดูกันก่อนว่ามันใช้ยังไงนะครับ นี่ อันนี้ผมเขียนไว้ให้หมดแล้ว ทำได้ 2 แบบนะ Copy ตัวนี้ไปก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัวนี้เลยก็ได้นะ ประมาณนี้ เนี่ยบอกหมดแล้ว แล้วก็เนี่ยครับ พอเราเข้ามาแล้วนะอ่ะผมเข้าไปดูแล้วกัน พอดีผมพูดเยอะ มันน่าจะ error แล้วแหละเดี๋ยวขอไปดู เดี๋ยวนะโอเคครับ คืออย่างนี้ครับ มันเป็น HTTP นะ ถ้าใครเข้ามาในนี้ไม่ต้องตกใจนะ นี่เราเพิ่มไป นี่ครับ มันจะขึ้นว่า your connect this not private นะครับเราก็กดตัวนี้ไป unsell ไป หน้านี้เขามีเวลาจำกัดนะครับ ซึ่งถ้าใครช้าหรืออะไรเงี้ย ตอนผมเขียนบทความเนี่ย ผมเขียนไปแล้วก็ปรากฏว่ามันขึ้นหน้านี้ ก็คือเราต้องทำการ restart container นะครับ ที่การ restart container คือว่าเราเข้ามาที่ตัว container ตัว Docker Desktop นะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ action ตัวนี้ครับ แล้วก็สั่ง restart ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วลองเข้ามาอีกครั้งมันก็จะได้นะครับ ตรงนี้เราก็ตั้ง password ไปเลยอะไรก็ได้นะ อ่ะ 12 ตัวนะครับ ในที่เดี๋ยวนะ ผมขอใส่สักครู่นะครับ อ่ะโอเคครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้มันเป็นเรื่องของแบบค่าสถิติเรื่องข้อมูลอะไรเงี้ยเขาให้เราเก็บไหมอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ติ๊กติ๊กไปก็ได้ ไม่ได้เป็นไรนะครับ ผมก็สร้างเลย นี่ครับเสร็จแล้ว อันนี้ผมทำรัดทำเกี่ยวกับ Bitwarden ไว้ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยครับมันจะได้หน้าตาอย่างนี้เลย เหมือนในบล็อกที่ผมเขียนเลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูตรงนี้เลย แล้วก็กด refresh ดู โอเคครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้อะไรหรอก เราก็กด get start local ก็ได้ นี่ โอเค แสดงว่ามันต้องคลิก start ก่อน ในบล็อกผมเขียนว่า refresh นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ เนี่ยครับ อันนี้เป็น คือถ้าทำตามที่ doc เขียนไว้หรือในบทความที่ผมเอามาแปลเนี่ย มันจะได้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจ เพราะบางทีอ่ะมันจะมีตัวเนี้ยครับที่เราไม่ได้เพิ่มไว้ ซึ่งหัวข้อแรกของการติดตั้งอ่ะ ถ้าใครได้หน้าแบบผมอ่ะ ก็คือจบแล้วนะครับ เรื่องของการติดตั้งตัว Portainer นะครับ เราจะมาดูเรื่องของการรีโมทควบคุม Container บนเครื่องเราแล้วกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับบางคนที่ไม่ขึ้นแล้วกัน หรือว่าสำหรับคนที่เพิ่มที่หลังนะ เราก็ต้องไปที่ตัว environment นะครับ ตัว environment เนี่ยก็คือเหมือนแบบ สมมติว่าเราเป็นเครื่องเรา เราก็จะเป็น environment ของเครื่องเราเนี่ยเป็น local ถ้าสมมติว่าเป็นบน Server มันก็จะเป็นเรื่องของเราก็ตั้งเป็น environment เป็นชื่อ Server อะไรเงี้ย มันจะแยก ซึ่ง environment ของตัว Portainer เนี่ยมันแยกออกจากของ Docker นะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกัน มันคนละความหมายกันเลยนะครับ เราก็มาเพิ่มกันเลยนะครับ add environment เนี่ยครับ พอเข้ามาในเนี้ยแล้วมันทำได้หลายแบบนะ แต่ผมอ่ะ อันนี้เป็นเนี่ยเห็นไหมถ้าเราใช้เป็น business edition เนี่ยครับ มันจะใช้บางฟีเจอร์ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าใครไม่ได้ทำเป็นองค์กรใหญ่ๆหรือถ้าใครเลี่ยงได้ที่จะใช้ตัวนี้ก็ไปใช้พวกนี้ธรรมดา ผมว่าก็น่าจะตอบโจทย์หมดแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากลองก็ได้ครับ ไม่ได้มีปัญหา ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นแบบ Docker Standalone นะครับ เขาก็กด Start Wizard เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในนี้แล้วมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบ แต่วันนี้ผม จะไม่ขอพูดถึง 3 แบบที่เหลือนะเราจะมาใช้แบบซ็อกเก็ตธรรมดานะ เมื่อเรามาแล้วเราก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้เขาบอกว่าให้เพิ่มให้ copy command นี้ไปใส่นะครับ ซึ่งผมมาใส่แล้ว มันก็เลยขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลย ถ้าใครยังไม่ใส่ก็ไปใส่นะ เนี่ยกด connect ไป แปลว่าเนี่ยเครื่องผมก็จะมี 2 อันนะครับ เนี่ยมี test ซึ่งมันเหมือนกันนะ มันไม่ได้ต่างกัน แต่ผมทำให้ดูว่า environment เนี่ยมันเพิ่มได้เรื่อยๆละกันนะครับ โดยที่อ่ะผมคลิกตัวที่ผมทำใหม่เนี่ย พอคลิกเข้ามาเนี่ยเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยที่พอจะ จัดการได้นะครับ โดยที่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอสักครู่นะครับ สักครู่สักครู่ มีปัญหาอะไรปะเนาะ โอเคครับ ไม่จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าตอนแรกว่า เรื่องของ stack พอดีเดี๋ยวผมต้องไปแก้เรื่องบทความนิดนึงคืออย่างนี้ครับ stack ในที่เนี้ยมันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ซ้อนทับกัน มันเป็นเรื่องของ Container นะครับ สมมติว่า ผมพูดยังไงดีสมมติว่า เรา สมมติว่าเรา Container เดียวอ่ะคือถ้าเป็น service เดียวอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นเป็นคือ service หนึ่งอ่ะมันก็จะขึ้น นะครับ แต่ในที่เนี้ยผมคิดว่ามันไม่ขึ้นเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Docker Compose นะครับ ผมไปใช้ Docker Run ธรรมดา งั้นเดี๋ยวผมขอลอง อันนี้ลองเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไร คนอาจจะงงๆว่าทำเสร็จแล้ว เมื่อกี้ผมทำถึงขั้นตัวการรีโมทบนเครื่องเรา ซึ่งมันขึ้นมาแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมขอลองแบบเป็นตัว Docker Compose ให้ดูเลยแล้วกัน เพื่อแบบว่า เพราะว่าตอนทำอ่ะผมแค่งงว่า เอ๊ะทำไม Docker Compose มันถึงไม่ขึ้น เอ้ยทำไมตัว Stack มันถึงไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ผมผิดเองแล้วครับ โอเค เข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ คือ ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะ เนี่ย เออ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย stack อย่างเงี้ย โอเค อันเนี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า1 stack นะครับ แต่เมื่อกี้ผมใช้ Docker Run ผมก็เลยงง เอ๊ะ มัน คือถ้าเป็น1 Container เพียวๆ มันไม่ได้นับว่าเป็น1 stack นะครับ เดี๋ยวผม ไปเขียนเพิ่มให้นะกันนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ มันขึ้นมาแล้วนะ เหมือน อันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะ แต่ว่าอันนี้ใช้เป็น Docker Compose เพราะตอนแรกผมใช้เป็น Docker Run ว่ามันทำได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอใส่password สักครู่นะ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ ผมจะทำให้มันเหมือนเดิมกันนะ เดี๋ยวงง อันนี้ไปไวๆเลย มันไม่ได้ มันแค่ทำแป๊บเดียวเองนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะ มี 2 อัน ผมเข้ามา test นี่มันขึ้น1 stack แล้ว คือยังไงครับ ที่เมื่อกี้ผมงงก็คือว่า พอมันเป็น Container เดียว pure ๆอะครับ มันจะไม่นับว่าเป็น1 stack โดยที่ตัว stack เนี้ยมันจะอยู่ในเรื่องของตัว ตอนนี้เรา มันจะอยู่ในเรื่องของ Docker Swarm นะครับ มันจะมีความหมายของ Docker Stack ด้วยนะครับ แต่ในที่นี้มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่า มันเป็นเรื่องของ Service นะครับ คือถ้ามันมี1 Service ใน1 Container อย่างเงี้ย มันจะนับว่าเป็น1 Stack นะครับ ส่วนถ้าสมมติ เดี๋ยวผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวสักครู่นะ โอเค ครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะเอาตัว Nginx Volume ที่เป็นตัวโปรเจกต์เก่ามารันให้ดูนะ โดยที่เนี่ยครับเป็นโปรเจกต์เก่าเลย โดยที่ตัวนี้จะมี2 Container ก็คือ2 Service นะครับ อยู่ในตัว Docker Compose นะ เดี๋ยวผมรันให้ดูเลย อันนี้นี่รันเลย ไม่ได้ชนกัน อ่ะเดี๋ยว refresh ดู เนี่ยครับมันเป็น2 stack แต่ว่าตอนแรกมันมี1 Container ตอนนี้มี 3 แล้ว ที่ผมจะบอกคือว่าเรื่อง stack เนี่ยเดี๋ยวพอถึงเรื่อง Docker Swarm เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจอีกทีก็ได้ แต่ผมขออธิบายก่อนว่าตัว stack อ่ะมันก็คือแบบ ถ้าเป็นใน Docker เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนี้ยเนี่ยไอที่drop down ลงมาเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกเป็น stack อันนี้1 stack อันนี้2 stack แต่ตัวของ Docker Desktop เขาไม่บอกจำนวน ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมมันแบ่งกันอย่างนี้เนี่ย แต่พอไปใช้ตัว Portainer ถึงได้รู้ว่า อ๋อ มันเรียกว่า stack อะไรเงี้ยครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับ เป็นประมาณนี้ ถ้ามันมี2 service 2 service เนี่ย คือมันนับเป็น1 stack อย่างเช่นเนี่ย อย่างเงี้ยนับเป็น1 stack นะครับ2 Container มีกี่ Container ก็ได้ ถ้ารวมคือมีหลาย service แต่ถ้าเป็นตัว Docker Compose เดียวเนี่ย มันก็จะนับว่าเป็น1 stack นะครับ อาจจะงงๆ <laughs> นะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของ Container เนี่ยไม่น่ามีปัญหาเนี่ย เราสามารถเข้ามาดูเข้ามาเล่นได้นะครับ เนี่ยเราลองเข้ามาเล่นเข้ามาดูก็ได้ ผมแนะนำว่าให้ลองเข้ามาเล่นให้ชินก่อนเพราะผมไม่ได้สอนหมดนะ เนี่ยเรื่องของ Stack อะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่อง Image Volume เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ Network เรื่องของ Network เนี่ยมันคืออย่างนี้ครับ ผมขออธิบายก่อนว่า มันจะมีคำใหม่ที่ชื่อว่าเป็น Stack กับคำว่า Network นะครับ ซึ่งตัว Stack กับผมบอกไปแล้ว แต่ตัว Network เนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นเครือข่ายของตัว Container ข้างในเนี่ย ผมอธิบายแล้วกันว่าถ้าเนี่ยครับ ถ้าเป็นตัว Docker Desktop นะเนี่ย เวลาเราสร้าง Container เนี่ย มันก็จะมีตัวเครือข่ายของมันอยู่แล้วนะครับ โดยที่มันจะมี default ของมันเป็นที่เขาเรียกว่า bridge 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 คือตัวเนี้ยนะครับ โดยที่เดี๋ยวเรื่อง Network เนี่ยผมมันเอาเป็นว่าอยากให้เข้าใจก่อนว่าตัว Docker Container ตัว Container ของมันนะครับ จะมีเรื่องของ Network เข้ามาเกี่ยวด้วย เดี๋ยวผมจะพูดถึงในบทความต่อๆไปนะครับ เพราะว่าเรื่องของ Network เนี่ยมันซับซ้อนแล้วมันอธิบายค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึงในบทความต่อไปแล้วกันในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีให้เล่นได้มีแอป template เนี่ยครับตัว Portainer เนี่ยเราสามารถเข้ามา เล่นได้เลย เราสามารถสร้าง Container ได้ด้วยนะ โดยที่ตัว Docker Desktop ทำไม่ได้นะ สร้างไม่ได้เนี่ยครับเนี่ยไม่มีคำสั่งสร้างเลยตัวนี้สร้างได้นะ สร้าง image ได้เปล่าผมไม่รู้ไม่เคยทำนะแต่มันมี build นะ <laughs> เนี่ยครับ Network นะครับ ซึ่งที่ผมทำบทความนี้ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะเดี๋ยวบทความต่อไป เพราะตอนที่ผมเขียน บทความหรือทำคลิปเนี่ย ผมจะทำเรื่องของDocker Network แต่ปรากฏว่ามันไม่มี UI ให้ดู เพราะตัวเนี้ยมันไม่มี UI ให้ดู ผมก็เลยทำเรื่อง Portainer ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งตัว Portainer เนี่ยผมใช้มาได้ รู้จักมาได้สักพักหนึ่งแต่ไม่เคยใช้จริง แต่พอมันมีเรื่องของแสดงของ Network อย่างเงี้ย ผมก็เลยโอเค เดี๋ยว พอมันมีอย่างเงี้ยมันดูง่ายว่าเราทำอะไรแล้วบ้างนะครับ โดยที่ถ้าใช้ ตัวเนี้ยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย Network นะครับ เราสามารถใช้ command line ก็ได้ แต่เราสามารถดู UI ง่ายกว่าประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเรื่องของ volume อะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยสอนเรื่อง Portainer แล้วกัน แล้วก็เพื่อเป็นทางเลือกแล้วกัน เพื่อแบบคนเบื่อ Docker Desktop แล้วมาใช้ตัว Portainer ก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นตัว Community Edition ใช้ฟรีด้วยอะไรเงี้ยครับ โอเค ผมพูดมาเยอะแล้ว เราไป <laughs> หัวข้อที่ 3 กันเลย ตัวจัดการ Docker Hub นะครับ Docker Hub ผมพูดไปแล้วเมื่อบทความที่แล้วสามารถไปดูกันได้นะครับ โดยที่ วันนี้ การพอพูดถึงเรื่องของการจัดการ Docker Hub บน Portainer เนี่ย มันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของ Registry นะครับเนี่ย Registry ตัวเนี้ย โดยที่ ในบทความผมไม่ได้เขียนละเอียดขนาดนี้นะครับ โดยที่เนี่ยตอนสร้างตัวเนี่ย เนี่ยครับมันจะเป็น Docker ของ Anonymous นะครับ แต่ว่าสมมติว่าเราเพิ่ม Registry ไปแล้วเนี่ย มันจะสามารถ เพิ่มตัว Docker Hub ที่เราสร้างขึ้นไปได้นะครับ โดยที่เนี่ยผมจะทำการ add registry เข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ registry ก็คือเหมือนแบบเป็นตัวเก็บ image เราอะไรเงี้ยนะครับ โดยที่ผมเข้าไปดู Docker Hub เลยละกันนะครับ นี่ คิดว่าทุกคนใช้ Docker มาน่าจะเคยใช้มาก่อน แล้วก็ผมเคยพูดถึงเรื่องบทความที่แล้วนะ บทความที่แล้วนี่ ผมอธิบายก่อนหน้านี้มันจะเป็นผู้ให้บริการ Registry ซึ่งมีหลายเจ้ามาก บทความที่แล้วผมบอกว่ามันจะมีที่ผมเคยใช้ที่ผมเคยเห็นแล้วกัน มีตัว GitLab กับ DigitalOcean ซึ่งถ้าเป็นเจ้าอื่นอ่ะก็ต้องเป็นแบบ Custom Registry นะครับ ส่วน 4 ตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้ ถ้าใครลองใช้ หรืออยากลองก็เต็มที่แหละครับ <laughs> ผมยังไม่เคยลองนะ เดี๋ยว มีโอกาสน่าจะได้ลองนะครับ อันนี้ผมเข้ามาแล้วนะ เราก็ไปที่ตัวนี้ แล้วเราก็ตัว นี่ account setting เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว security นะครับ ซึ่งที่ทำไมถึงต้องเข้ามา เพราะว่า ตัวนี้ครับมันจะมีเรื่องของตัว access token ตัวนี้นี่ access token ตัวนี้ แล้ว username ซึ่งเรารู้ username อยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่รู้ตัว access token นะครับซึ่งตัว access token คืออะไร access token ก็คือเหมือนแบบเป็นโทเค็นตัวหนึ่งที่ใช้สำหรับเข้าใช้งานตัว Docker Hub นะครับ หน้าที่ของตัว access token ก็คือกำหนดสามารถใช้ล็อกอินแทน <coughs> ขอโทษทีครับ สามารถใช้ล็อกอินแทน password เราได้นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือสามารถใช้กำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงตัว Account เราได้นะครับ อย่างเช่นว่าเราสามารถกำหนดพวก read write อะไรเงี้ย เนี่ย อย่างเช่นว่า MacBook ผมจะมีตัว access token ตัวหนึ่งนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะมาสร้างใหม่นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้ Docker Hub อย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้เปิด 2FA ด้วยก็ได้นะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อ access token หลุดเราจะได้มีตัว two factor ไว้กันอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เนี่ยพอเวลาเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถกดสร้างเราต้องใส่รายละเอียดของโทเค็นก่อน ซึ่งผมก็ใส่ไป สมมติว่าโทเค็นเนี่ยสำหรับ Portainer ผมก็ใส่ Portainer อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของ permission ว่าโทเค็นที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยให้มันเราจะให้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ ให้สิทธิ์ read write delete read write อะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลย ผมให้ทุกสิทธิ์เลยละกัน เพื่ออันนี้test นะครับ ก็กด gen ได้เลยนะครับ พอเข้ามาในนี้ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเขาบอกว่าให้ copy ตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกก่อนนะว่าเวลาเรา มันสามารถใช้แทน Docker login ได้นะครับ ก็คือเราสามารถเอา access token ตัวนี้ไปแปะนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวแทนตัว Docker login ซึ่งใช้แทน password ซึ่งปกติอะเวลาเรายังไม่มี access token เนี่ย เวลาเรา login เราจะใช้เป็นตัว password ที่เราตั้งกับของ Docker Hub ไว้ แต่พอถ้าเราตั้งตัว access token นะเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นแทน password ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้แยกกันนะ ซึ่งที่พูดที่ต้องแยกกันผมหมายถึงประมาณว่าถ้าสมมติว่าบนเครื่องเราอย่างเงี้ยก็อยากให้ใช้เป็นตัว access token ของเครื่องเราไปเลยหนึ่งหนึ่งเครื่องอะไรเงี้ย บน Server ก็แนะนำว่าให้กำหนดสิทธิ์เป็นสร้าง access token เป็นอีกหนึ่งตัวอะไรเงี้ย หรือถ้าเป็น Portainer ก็เป็นอีกหนึ่งตัวก็ได้อะไรเงี้ยแยกจากกันนะครับ เพื่อตัวไหนหลุดหรืออะไรมีปัญหาเงี้ยเราจะได้รู้ประมาณนี้ครับ โอเค ตอนนี้ผม copy มานานแล้ว ซึ่ง key ตัวนี้อย่าให้ใครเห็นนะนะครับ อย่าให้ใครเห็นประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมก็ลบนะ อ่ะ เนี่ยสมมติว่าผมทำมา นะ กด test เนี่ย โอเคนะครับ 8M 8M นี่ครับ อันนี้เป็นสคริปต์นะ โอเค เป็นผมก็มาแล้วนะ ผมก็มาแล้ว วิธีการลบก็กดไปเลย ลบไปเลยนะครับ ลบไปเลย นี่ ลบไปเลยตลอดกาล วันนี้ผมเมื่อกี้ผมลอง test ว่าโทเค็นมันซ้ำหรือเปล่าเฉยๆ <laughs> ไม่ได้มีอะไรนะครับอ่ะโอเค กลับมาต่อเลย นี่เราก็ใส่ไปเลยทิชากร อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Docker Hub ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวชื่อมันจะไปซ้ำตรงนู้น ผมตั้งชื่อว่า Tichaky ก็ได้ Tichaky นะครับ ไม่รู้ว่าเว้นวรรคได้หรือเปล่า เอาแบบนี้ไปก่อนนะ ได้แหละ ได้ ผมว่าได้ชัวร์อ่ะ Tichaky Diary อ่ะ เพิ่มไปเลย นี่ อย่างเงี้ยคือได้แล้ว success แล้ว แต่ว่าตอนแรกอ่ะพอตอนผมเข้ามาใช้ครั้งแรกผมก็งงว่า เอ๊ะ มันเพิ่ม registry ได้ แต่พอคลิกเข้าไปอย่างเงี้ย มันกลับเป็นการ config เออ ผมก็งงว่า เอ้า มันไม่ ตอนแรกนึกว่ามันจะถึงขนาดว่าเอาตัวเนี้ย ตัว repository บนตัว Docker Hub เนี่ยลงมาให้เลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ มันเป็นแค่ให้สิทธิ์จัดการเฉยๆนะครับ โดยที่มันไว้สำหรับพวกแบบว่าถ้าเรามีโปรเจกต์ private อย่างเงี้ย เราก็สามารถสร้าง Container อย่างเงี้ยครับ เนี่ยกด add container แล้วเราก็เลือกเป็นเนี่ย registry ของเรา แล้วก็เลือก image ของเราอย่างเงี้ย เนี่ยประโยชน์ของมันมีประมาณนี้เลยนะครับ มันไม่ได้ดึงแสดงผลบนหน้า UI เราต้องไปกดอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่ก็ผมว่าก็สะดวกดีนะครับ ตัว Portainer ผมว่าเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ใช้เพื่อใครเบื่อ Docker Desktop แล้วอะไรเงี้ย ก็มาลองใช้ Potential เอ้ย Portainer คร่าวๆได้อะไรเงี้ยครับ ว่ามันเป็นยังไงดียังไงเนี่ย มันดูมัน tag ได้อะไรเงี้ยครับ สร้าง user ได้ noti ได้อะไรเงี้ย เราก็ไป setting ลองเล่นดูอะไรเงี้ย อันนี้กาได้นะ กาได้ไม่ได้มีอะไร แล้วก็เข้ามาเนี่ย เวลาเราคลิก local แล้วกาทิ้งเนี่ย ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู ผมแนะนำว่าลองเล่นให้ชินมือก่อนก็ได้นะครับ แล้วส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยรู้100%แต่ก็ลองเล่นมาเยอะแล้วกับตัวนี้นะครับ สำหรับบทความนี้ผมขอจบไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการใช้ Portainer จัดการ Container นะครับ โดยที่ถามว่าจัดการ Container 100%ไหมของกับบทความหรือคลิปนี้ก็คือ มันเป็นตัวจัดการ Container ละกัน แต่ผมไม่ได้จัดการให้ดู เพราะว่ามันจัดการได้อยู่แล้วอะผมก็ไม่รู้ว่าจะจัดการอะไรให้ดูอะไรเงี้ย มันสร้างได้ลบได้หรืออะไรเงี้ย แต่ปกติอะผมแนะนำว่าให้ใช้สิ่งที่ผมบอกในคลิปก่อนๆ คือสร้างเองหรืออะไรเงี้ยเองดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เราจะได้รู้ไปด้วยว่ามันทำตาม step ที่เราคิดนะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำไมถึงสอนตัวนี้ช้า ก็เพราะว่าไม่เชิงว่าสอนช้าทำไมถึงแนะนำตัวนี้มาตอนระหว่างไม่แนะนำตัวนี้ตั้งแต่แรกก็คือ เพราะว่าถ้ามาใช้อย่างเงี้ยเลยอ่ะผมคิดว่าบางทีมันง่ายเกินนะครับ บางทีเราอาจจะไม่รู้เรื่องพวก Container หรืออะไรเงี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยสมมติเรามากด add container เลยตั้งแต่ต้น โอ้โห เนี่ย ผมว่าคิดว่าน่าจะงงแน่ว่า เอ๊ะ เนี่ยแท็บเนี่ยใช้งานอะไรบ้างอะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าเราไปใช้แบบ basic กันก่อน แล้วก็เรามารู้เรื่องนี้ แถมไปตอนเวลาสอนเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวบทความหน้าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ network อย่างเงี้ยละกันนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าบทความหน้าจะเป็นอะไร แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง network หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นไปเลยนะครับสำหรับบทความนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ไงก็ดูเสร็จแล้วก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอจากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ